สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
การแข่งขันลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬาสนามแข่งขันไตรกีฬาที่จัดอย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เตรียมจัดเป็นปีที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นการกลับมาอีกครั้งหลังเว้นไป หนึ่ง ปี เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยทางลากูน่าภูเก็ตเตรียมพร้อมต้อนรับนักไตรกีฬากว่า หนึ่งพันสองร้อย คนจาก สามสิบแปด ประเทศทั่วโลกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ ลากูน่าภูเก็ต กลุ่มโรงแรมรีสอร์ทครบวงจรที่ได้รับรางวัลการันตีมากมาย
ครับ จังหวัดภูเก็ตเราเรียนว่าเราได้มีความพร้อมที่จะจัดงานสำคัญในครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นอีเวนต์ทางด้านกีฬาอันหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัด รวมถึงได้กระตุ้นในเรื่องของการออกกำลังกายของพี่น้องชาวภูเก็ตและพี่น้องชาวไทยที่จะ ทำให้ทำอย่างไรที่จะให้เรามีสุขภาพกายที่แข็งแรง ซึ่งในการเตรียมตัวของจังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิดแล้วเราได้เน้นกิจกรรมในทางด้านกีฬาเป็นอย่างมาก ซึ่งครั้งนี้แล้วก็เรียนว่าครั้งนี้ครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วที่ทางจังหวัดร่วมกับทางกลุ่มลากูน่าภูเก็ตเนี่ยเป็นการยืนยันว่า เราพร้อมที่จะจัดงานนี้ครับ
สำหรับความพร้อมนะครับในการลงทัวร์นาเมนต์ลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬานะครับในปีนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนคืออยากจะบอกว่าเราก็ซ้อมมาเรื่อยๆตั้งแต่ตั้งแต่โควิดปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสจริงๆบอกเลยว่าตั้งใจจะลงลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับสำหรับเรื่องไตรกีฬาเพราะเพิ่งมาเล่นจริงๆแล้วก็เพิ่งเพิ่งว่ายน้ำเป็นเมื่อกรกฎา เนี่ยปีที่แล้วแล้วแล้วพอดีมันมีเรื่องของโควิดก็เลยต้องเลื่อนการจัดออกไปก็จนมาถึงปีนี้ นะครับอยากจะบอกว่าตั้งใจมากๆแล้วก็จริงๆอยากจะหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬาเนี่ยเป็นรายการที่เก่าแก่นะครับแล้วก็มีเสน่ห์นะครับนักนักไตรกีฬานะครับจากทั่วโลกเนี่ยจะต้องมาที่นี่นะครับไม่ใช่แค่มาแข่งขันอย่างเดียวมันเรื่องของของความสวยงามนะครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับเรื่องของทะเลหาดทรายสายลมบรรยากาศอาหารผู้คนผมว่ามันมันครบมาแล้วคุณคุณได้ได้ทำทุกอย่างในชีวิตครบแล้วมันเป็นพาราไดซ์จริงๆนะครับเป็นเป็นดินแดนสวรรค์เป็นเกาะ วิเศษอ่ะคือคืออย่างที่บอกคือผมผมดีใจกับตัวเองว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะวิ่งลากูน่าภูเก็ตมาราธอนเนี่ยทุกปีปีนี้เนี่ยคือจะได้กลับไปภูเก็ตแน่นอนเหมือนเหมือนงานประจำปีของชีวิตนะครับปีหนึ่งสองครั้งก็มิถุนาจะเป็นมาราธอนลากูน่าภูเก็ตมาราธอนแล้วก็พฤศจิกาก็จะเป็นลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬานะครับยังไงฝากเชียร์เราสองคนกับทีมเราด้วย นะครับแล้วก็ พี่บัวขาวบัญชาเมฆ
ใช่ อีกคนหนึ่งครับ
นะครับตอนเขาวิ่งก็อย่าไปทักอะไรเขาเยอะนะครับ เผื่อเขาจะโมโห
<laughs>
ผมช่วยอะไรคุณไม่ได้นะ คือจริงๆผมเป็น challenge ตัวเองคือเราเราได้เราได้ concentrate กับกับตัวเองในสิ่งที่เราทำไตรกีฬาไม่ใช่ว่าเราเรามุ่งหวังว่าทำอันนี้ผ่านเพื่อจะไปทำอันนี้นี่คือเราต้องทำทีละอย่าง เราต้องอยู่กับกับตัวเราเองกับกับสิ่งนั้นๆที่เราทำทีละอย่างว่ายน้ำให้เสร็จ คุณเข้า transition คุณมีเวลาตัวเตรียมตัวกับตัวเองพอออกไปแล้วคุณจะกลับเข้ามาไม่ได้แล้ว แล้วคุณออกไปปั่น คุณไปปั่นอีกเสร็จ ห้าสิบ โล แล้วคุณลงมาคุณต้องเปลี่ยนแล้วคุณไปวิ่งอีก สิบสอง โล ซึ่งซึ่งลากูน่าจะมีเสน่ห์มากคือมันจะเป็นเขา มันจะไม่ได้ทางแฟลตๆเหมือนที่เราเราเคยเราเคยทำแล้วเราก็ต้องซ้อมอีกอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งอย่างอย่างว่ายน้ำเนี่ย คุณก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ adventure มากคือต้องไปว่ายน้ำแบบ
อืม
พันพันสามร้อยเมตรนะครับในในเอ่อพันสองร้อยเมตรในทะเล แล้วคุณต้องขึ้นมาฝั่ง แล้วคุณต้องว่ายน้ำในบึงอีกหกร้อยเมตร
มันมันก็จะแตกต่างกัน
มันจะแตกต่างครับระหว่างน้ำทะเลกับกับน้ำบึง มันจะแตกต่างกันเลยววิธีการกับ feeling นะครับ สิ่งสำคัญคือ ผมว่ามันมันเหมือนเราเรากำลังได้ challenge ตัวเองในในหลาย ๆ อย่าง สิ่งสำคัญคือก็ต้องกินนอนแล้วก็ซ้อมให้ถึงทุกอย่างจะสนุกกับชีวิตมาก ๆ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ย ปีหน้าฉลองวัยห้าสิบ ห้าสิบปีละ
แซยิด
อายุมันหกสิบไอ้บ้า
เอาเหรอ <laughs>
<laughs> ก็อยากจะทำอะไรที่ที่ที่เราอยากได้ทำจริง ๆ แล้วอย่างที่บอกคือผมมีลูก ผมก็จะทำให้ลูกดูว่าเฮ้ยบางอย่างเราบอกว่าเราทำไม่ได้เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำมันมันไม่ใช่คำตอบของชีวิต คือถ้าคุณตั้งใจคุณทำเลยนะถ้าวันนี้คุณคุณมีอะไรผิดพลาดแล้วคุณทำไม่ได้ ปีหน้าคุณก็ทำใหม่
อ่า
นะครับเพราะสิ่งสิ่งสำคัญคือคุณมีโอกาสได้แก้ไขนะครับตลอดเวลาอย่างการว่ายน้ำเองผมก็ใส่ red tube นะครับมีอะไรมา emergency อะไรผมก็ดึง แต่เราก็ต้องแบบ cut off จากการแข่งขัน ซึ่งเรา cut off แล้วปีหน้าเราก็มาใหม่ได้ คือทุกอย่างเนี่ยเอาเอาเป็นเรียกว่าการ safe เหมือน safe safety first นะมันจะต้องปลอดภัยนะครับ สิ่งสำคัญอย่างที่บอกคือคุณต้องซ้อมให้ถึง แล้วมันจะสนุกมาก ๆ จริงๆครับ
ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ตลอดครับทีมเราก็พพี่จ๋าก็งานเยอะ ผมก็ก
ครับ
็งานเยอะก็เราก็พยายามคุยกันว่าจะมีเวลาซ้อมกันวันไหนบ้างอะไรเงี้ยส่วนมากก็เราก็นัดกันว่ายน้ำ
ครับ
week หนึ่งนัดกันว่ายน้ำครั้งหนึ่งปั่นจักรยานสักครั้งหนึ่งอะไรส่วนวิ่งก็ต่างคนต่างทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะก็ก็ก็ฟิตซ้อมพอสมควรแล้วก็พร้อมกับงานลากูน่าภูเก็ตแน่นอนครับ
ครับ ครับ แน่นอนครับเจอพวกเราแน่